พี่น้องรู้ไหมว่านิมิตคืออนาคต ที่นำเราไปสู่จุดหมายปลายทาง นิมิตนั้นจะทำให้ลมหายใจของเรานั้นยืดยาวในโลกนี้ พี่น้องหลายครั้งอาจจะไม่เคยเข้าใจว่าจริงหรือ นิมิตมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายหรือข้าพเจ้าบอกเลยว่าท่านจะมีชีวิตยืนยาวขึ้นกับนิมิตที่ชัดเจนในหัวใจของท่านในวันนี้ด้วย มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องสุขภาพร่างกายนะ แฟรงเคิลนั้นก็ค้นพบอย่างหนึ่งที่น่าตกใจว่า ทำไมบางคนคนยิวบางคนถึงรอดตายจากสภาพเลวร้าย และทำไมบางคนไม่รอดอ่ะ ในที่สุดเขาก็สรุปได้ว่าไม่มีปัจจัยใดเลย ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการมีชีวิตรอดของคนที่รอดพ้นจากค่ายมรณาหรือค่ายแห่งความตายที่ถูกขังนะครับที่ค่ายของเยอรมัน เขาตระหนักดีว่าปัจจัยที่สำคัญเพียงอย่างเดียว ก็คือความตระหนักถึงนิมิตในอนาคตของคนเหล่านี้ ความเชื่อมั่นอันแรงกล้าของผู้ที่จะเอาชีวิตรอดนะว่าพวกเขามีภารกิจที่ต้องทำ พวกเขามีงานสำคัญบางอย่างที่รออยู่ในอนาคต